สวัสดีค่ะ เห็นหน้าอย่างนี้รู้ไหมว่า มาไอ้นี่กับใครช่องอะไรรู้ไหมช่องน้องเพชรวัชรพรบุญ
ให้คุณหนู
ไม่ใช่ ช่องน้องไปบุญแฟมิลี่โอ้ยน้องเพื่อนไปเลยไปเลย วันนี้จะมาเล่น map หอคอยสตรอเบอรี่นี่คือ น้องคือน่ารัก
ยิ้มอะไรหรือแม่ทับทิม
โอ้อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงไปแล้ว
พอดีข้าได้ยินชาวบ้านเขาพูดกันมา ว่า
เราจะไป map นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยกระโดดลงมาเล่น map ที่สองนะ ถ้าเวลายังเหลือ
รองของข้าราชการกรมพระตำรวจ ข้าก็เลยนึกสงสัยว่า
อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงแม่เราดูหนังอยู่ใกล้ๆนี้
แม่พิมพ์พอจะรู้จักหรือไม่ ตาย แม่พิมพ์เองหรอกหรือ อย่าถือสาเลยนะ ข้านึกไม่ถึงว่าเจ้าจะเป็นแม่หญิง ที่ยอมไปขอเป็นเมียรองคนอื่น ทั้งๆที่ เจ้าก็มีหน้ามีตา เป็นถึงนาง
เป็นไงทุกคนเราเล่นกระโดดมาถึงนี่แล้ว อยากมาเล่นก็มาเล่นได้ เกือบตกแล้วไหมล่ะ ข้าคือเล่นเก่งเกินใคร ชอบเล่นไอ้นี่มากเลยนะแมปเนี้ยโคตรสนุกอะทุกคน
ค่อยพูดค่อยจาเถิดนะขอรับแม่หญิง อย่าถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยนะขอรับ
ไม่มี Robux ใครมี Robux ให้แอดถอยเราเล่น ไม่มี Robux อะอยากได้ Robux แต่ว่าขี้เกียจเติมแม่พ่อแม่ไม่ให้เติมนะคะ
อะไรล่ะแม่ทับทิม
ใครเติมได้ล่ะ
ดูก็รู้ว่าแม่หญิงนั่นกำลังโกรธมาก
ก็ดีสิ ชาวบ้านจะได้รู้กันไปทั่วว่าอีนางพิมพันธ์มันไม่ได้สูงส่งมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหมือนที่มันชอบพูดอวดชาวบ้าน ว่ามันเป็นนางข้าหลวงในวัง
เพื่อนเขายังไม่รู้ทางออกเรามาเล่นแบบนี้หลายรอบแล้วไงเราก็เลยรู้
ถึงได้เดินตามข้ามา
ข้าก็มีของดีมาขายให้นะสิ
ตกอีกแล้ว หมายถึงฝนมีอาจจะงงนะ ได้ยินเสียงฝนหมายถึงฝนหรือว่าหมายถึงที่กำลังเล่นแมปอยู่ หมายถึงทั้งสองอันนั่นแหละเพราะแยกไม่ถูกเหมือนกันว่าหมายถึงอะไรดีฝนมันตกตอนนั้นพอดีโอ๊ยเราไป
ไม่รู้ว่ามันเอาไปใช้ทำ
อ้าวอ้าวอ้าวโดนแดดตัวเมา
ข้าจะอยาก
ทุกคน น้ำแดงออกล้อเล่นนะคะ เดี๋ยว TikTok แบนนะคำนี้ต้องพูดว่า เอ้ยไม่ใช่ TikTok สิเขาเรียกว่า YouTube นะคะ แต่ YouTube แบนต้องพูดว่าเลือดออกก่อน ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าพูดว่าอะไร ก็คืออันนี้นั่นแหละ คนแย่
ห้ามไม่ให้ใครมาขัดขวาง
เออหนูขึ้นไม่ได้อะหมามา ทุกคนตอนนี้อ่านมา3นาที15นาทีแล้วเอ้ยอ่าน3นาที15วิ แม่นหรือเปล่าไม่ใจเลยนะ อย่างนี้นานนาน โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับใครก็ยามได้เร็ว ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสดใสดังใจฉันชายเห็นก็ทนไม่ได้รับพัง คิดถึงแต่เพียงหน้าฉันข้าวอยู่ในคอต้องให้ลืมกลืนมีอ้อสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน โอมจงรักหรือเมตตาฉันอย่าได้เปลี่ยน ใจ ก็จะประเอิมหนาวตกอีกแล้วอ่ะ
เองมันเข้าไปนะเล่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วเองได้รู้อะไรว่านางทับทิม
<laughs>
ปากก็ปากข้า
โอ้ย
ข้าไปยืมปากเองมาจริงหรือไง
เอ้า ข้าพูดก็เพราะว่าข้าห่วง
จะอยู่แค่ตรงนี้แล้วไปต่ออีก
วันนี้ข้าไปตลาดมาได้ข่าวว่าลุงมิ่งยังไม่ยอมยกนางแพรทองกับพี่หมื่นคีรีของข้า
จริงหรือ นั่นหมายความว่า ลุงมิ่งยังให้โอกาสข้าใช่หรือไม่
ใช่แต่ที่ไหน เพราะว่าแม่พิมพันธ์ก็อยากเป็นเมียพี่หมื่นด้วยต่างหาก
เพื่อนจะกระโดดลงทำไมกู
โอ๊ยเป็นบ้าไปแล้วนะพี่ออส
เออดิวะ ไอ้หมื่นนั่นมันมีดีหรือวะ ทั้งแม่แพรทองและแม่พิมพันธ์ถึงได้หลงรักมันนักหนาแทนที่จะเป็นข้า เองว่าอย่างไรนะแม่ทับทิม
เราแข่งกับเพื่อนอยู่โอ้โห5อัดไปหลายชั่วโมงแล้วใกล้จะจบแล้วนะทุกคน
โอกาสที่จะจับนางแพรทองมาทำเมียสิ
ใกล้มีโอกาสจะจบแล้วนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวทุกคนทนดูนะขอกดใจด้วย มาร้องให้รักจริงแล้วก็เด้งแม่แม่ยายจบตรงนี้แล้วค่ะบุยบุย